Um, or one of the similar heroes like Tide or Underlord. They're just so much slower. Pango can be a lot more active and, and effective early on.
All right, thank you for that.
ปั๊มยิงยัดลงอีกละรอบ โลเรงเก่งยัดลงไปครับใส่เนื้อของฝั่งชัชชัชว่าไงครับต่อฮะ ตีแบบไม่หยุดยั้ง ว่าลงไปฮะ แล้วก็เฟิร์นปัดมาบอกเดินบ็อกซี่จัดการเช็ดไปฮะ
It is as expected, yes.
ด้านนี้ก็ฟาดอีกทีครับผมตีที่สามติดมาแบบไม่หยุดครับรถกรอบครับแตกคู่ไปฮะ
Now that
double kill เดินบ็อกซี่ครับผมแล้วนี้เฮกเปิดมาแล้วต่อแชคเกิลจับล็อกไว้ครับผมพยายามทวงกันมาอีเทอร์ดึงครับทางด้านนี้ครับโอของปักใต้ครับผม มิกกี้ไม่รอดผม
This'll come in handy.
เข้ามาสอนได้สวยครับทางด้านอารามิสฮะ และนี่ก็ เตะเคลียร์ผมไทยกาผมเข้ามาแก้ครับจัดการด้านบูมมันก็สกอร์เป็นหนึ่งต่อสามครับ ลงล่างมาครับผมเซรีเหยียบไปพายมอสเพลงครับผมแล้วก็สวอสปาเข้าถอยไปมาเดไซฟ้าแล้วครับอารามิสเข้ามาเฮกเปิดย้ำต่ออีกทีแล้วก็ชักก็ดึงจับล็อกไว้ครับฟาดเน้นครับ ตีเน้นตีแบบไม่หยุดยั้งครับผมบ็อกซี่เรียบร้อยฮะไม่รอด ก็เป็นสามต่อสามครับ นี่ก็มีการดีบอร์ดทิ้งไปครับทางด้านตัวของฝั่งอินเซเนียฮะ อันนี้จับกล้องเอ็กซ์บาครับกล้องเอ่อ official ผมนะครับของด้าน DreamLeague ฮะ โลริงยิงไปโดนจังหวะที่มังกี้ฟาดไปก่อนครับ และบ็อกซี่เข้ามาเสริม ตีตีเจโกบัสซี่ครับผม มังกี้ฟาดไปแล้วโดนชาร์จเต็มผมไอโอฮิวก็ฮิวไม่ไหวครับฟูดาวทีเชอร์ด้วยครับผมเรียบร้อยฮะแล้วพอคิวได้ดีเสนียบอกสปอร์ตเข้าย้ำต่อฉันก็จับล็อกไว้แต่มีกลิ้งเข้าเข้ามาตัดซันเตะหินย้ำเข้ามามาดูครับทีมลิควิดจังหวะนี้ล่าทางด้านอารามิดแตกพ่ายมาเรียบร้อยไปอีกหนึ่งฮะสกอร์เป็นสามต่อหกครับ ฝั่งนั้นไทยกาอินเสเนียตามอ้อมเข้ามาต่างคนต่างสมกชนกันไปจังหวะนี้ครับเราก็ยังไงต่อดีเซอร์ลิงกันไปทางด้านของฝั่งวอยซินว่าไงเอ่ยเข้ามาผมแม็กนิไทครับแอคทีฟมาลงมาเรื่อยๆโรลิงทันเดอร์ชนเข้าไปที่ด้านไอโอโค้งกลับมาชนย้ำต่อหรือเปล่าทางด้านไอโอครับ อีกสี่วิถึงจะลิงก์ต่อได้แล้วก็ไม่รอดครับผมเคาะครับลูกโป่งระเบิดไปฮะ แล้วก็ชักเกอร์จับล็อกไว้ต่ออีกทีครับสวนพวกเขาจิ้มลงไปใส่หนักครับผมที่นั่นอารามิดอารามิดตายฮะนี่ครับ เซเลลิยังไงต่อไลแคนแปลงร่างผมกระดับเข้าใส่ไปครับกัดถึงด้านบ็อกซี่บ็อกซี่โรลิงทันเดอร์ได้ทันครับจังหวะเร่งเครื่องมาชนครับผมหมุนวนกันไปแล้วเผาเลือดย้ำต่อเซเลลิตายผมดีคอยถึงจับล็อกไว้ครับไลแคนวิ่งอยู่ในโซ่ที่ล่ามไว้ต่อดีคอยเหยียบลงมาต่อด้วยทางด้านไพมอนสปริงฆ่าคืนนะผมทางด้านโอของฝั่งมังกี้คิงลีสแดนเปิดมาครับบูมไปถึงด้านโดยกะไทยกาโดนไปสองแสบโซนเข้าจิ้มยงย้ำไปผมแล้วมังกี้คิงตายเผาเลือดครับผมอีกหนึ่งจังหวะฮะ ถอยออกแล้วครับทางด้านบูมฮะ มา เข้มจริงๆแล้วก็วางลงต่อ
Dire's middle tower is under attack.
Serpent Ward ครับลงตรงกลางครับอารามิด
Radiant structures are fortified.
ยังไงเฮกเปิดมาจังหวะนี้ Shackle ไปแบบเนียนๆครับเสางูช่วยยิงด้วยช่วยช่วยยิงด้วยแต่ไม่ตายผมช็อตมาดอกสุดท้ายติดนั้น Raindrop ที่ปักพกไว้ฮะ save ตัวเองเหมือนกันครับมิกกี้แต่ก็เสีย tower mid lane เลยหรือเปล่า
Radiant's bottom tower is under attack.
ส่วนทางฝั่งบูมด้านนี้ก็จัดการนั่นโหไทกะไปได้ผม ลูซิออฟถอยไปเจอด้านหัวฝั่งนี่ครับแบงโกโดนเฮกโดนจับล็อกโรลลิงกิ้งมาขั้นไว้สวอลเข้าออกไปแล้วแล้วโรลลิงทันเดอร์ติดอีกครั้งครับผมเร่งเครื่องไปครับอารามิดกับบูมตายแล้วนี่ครับจังหวะผมกระดับเข้ามาครับโดนหมีตบแตกไปอีกหนึ่งครับผมไอโอแล้วโรลลิงดอกสุดท้ายเข้ามาชนดิสแอมใส่มังกี้คิงมังกี้คิงตาย double kill ของทางด้านมิกกี้ฮะโทบีเข้าไม่ไหวครับผม
Radiant structures are fortified.
ดิซิมิเลตดึงเคลียร์ไปฮะ แล้วทางด้านบูมผมจัดการ solo kill ครับผมตัวของทางฝั่งอินสเนียแล้วมิกกี้ครับลิงนะแล้วก็ไทกาเตะเบรกลิงกันไปก็คอขาดครับผม กินมาได้เพรนเมลโรลลิงกิ้งเข้าไปครับแล้วก็ยังไงดีเตะเข้าเข้ากลางดงครับเน้นเน้นเด้งเด้งครับโทบีฮะเรียบร้อยไปแล้วครับแอสตัลเปิดมาดิซิเบตออกไปก่อนบาเดไซฟานแล้วครับแล้วก็ถอยไปก่อนครับทางด้านแชท
Is under attack.
ดิซิมิเลตหนีไปก่อนทางด้านบูมฮะ ผมอ่านไม่ทันนึกว่า
Has fallen.
ไม่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะเมื่อกี้
Is under attack.
หรือว่ามันมีไวกว่านั้นไม่รู้ฮะอาจจะมีสถิติด้านล่างที่ไวกว่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ โรลลิงกันเดอร์ชนเข้าไปครับใส่หนักย้ำต่อที่ด้านหัวฝั่งบูมเรียบร้อยฮะ แล้วก็โดดไล่ย้ำใส่ครับข้ามไมเดนไปเด็กครับเพกเปิดมาที่ด้านหัวของบ็อกซี่บ็อกซี่โดนชักเกิลไปบ็อกซี่ถอยออกไม่ได้ครับ ผมเข้ามาครับตอนนี้ทางด้านหัวของฝั่งโทบีเข้าไปกันครับใส่ด้านคอยฟ้าคอยฟ้าบอลซาเวตรอไล่ไปก่อนครับแล้วตอนนี้โรลลิงกิ้งไม่โดนครับทางด้านโทบีปาดเยอะไปมังกี้คิงกับบูของเขามานะ ลงไปก่อนแล้วก็ถอย regroup กลับออกไปครับเอาวูคองโซนโอ้โหไทกาเข้ามาสอนหลังวูคองเลยครับแล้วตีอัดคาวูคองไม่สนใจบอลเดไซฟาดมาฝืนไปหรือเปล่าผมวูคองมันแรงจัดฮะตอนนี้ทางด้านของฝั่งโทบีแลกแล้วไทกาไปแล้วมิกกี้ triple kill godlike ครับปักมาแบบพริ้วเลยครับมิกกี้ฮะ ก็เร็วกว่านะครับ new record นะผม ปักได้ลิงเคนไวด้วยฮะ ปักได้ลิงเคนไวก็คือ new record นะผมคือไมเดนได้ blink อ่ะพูดง่ายๆมาไวมาไวครับผม เอจิสอยู่ที่ด้านพ่อหมีครับคอยฟ้า ฝั่งมังกี้คิงตอนนี้มีเมลซอผมแล้วก็จะขึ้นเป็นนั่น บี เค บี ต่อฮะ โอ้ยดีมคอยผมดับฟันครับจะมายึดเอาโพสครับไม่ให้ฮะยึดกลับเลยครับ เซนที่เช็คใน high ground ไปครับผมด้านนี้หมีมาตบกันซะหน่อยครับหมีมีเดโซมี Hyperstone นะฮะ มีออฟออฟคอร์ชันแล้วก็จะขึ้นเป็นทางด้านแอสเซลคิวเลสนะ โรลลิงกิ้งผ่านมาชัยกาครับเบอร์เซิร์กตี tower ยังต่อดูบ้านยุบเป็นข้อฮะ โอ้ my god เอายังไงกับลูกหมีพ่อหมีดีครับเนี่ย โลนดุยครับเอาจัดๆเลยครับตบบ้านเป็นข้อจะใช้เกมเร็วก็ใส่ครับทีมลิควิดแล้วก็ไซเลนย้อนลงมาต่อที่ตัวของฝั่งนี้ครับชาแมนชาแมนอริสโดนหินปั่นโค้งๆมาครับผมจากด้านไทกาครับเรียบร้อยไปฮะ เข้มจัดๆครับผมสมญานามเทพเกมแรกครับทีมลิควิดนะ ก็เปิดมาครับทางฝั่งนี้ครับยังไงต่อดี กระโดดไปไพมอลสปริงครับผมแล้วก็ทีเชอร์ลิงกันย้ำต่อฮะตีเข้าไปใส่โรลลิ่งทันเดอร์มาครับกวาดซ้ายกวาดขวาเน้นๆยาวๆครับผมทางด้านมังกี้คิงบอกไม่ไหวครับผมจะยืนในวูคองหรือเปล่ายังยืนหยัดสู้ครับผมแต่นั้นชาแมนกับไอโอตายซื้อเกิดมาสู้ครับปักครับผมยิงสายฟ้าฟาดสเปซผมทั้งอุบทั้งยิงทั้งจับล็อกหนักไปฮะแชกเกอร์ลงจับแล้วไวแอสเซอร์เซปาดผ่านเข้าไปไทยกายังปั๊มสู้อยู่แล้วก็ไม่ตายครับ triple kill นั่นคอยฟาดแล้วก็จีจีคอครับ ไวกิ้งครับผม แตกพ่ายไปแล้วเกมแรกเป็นของด้านทีมลิควิดนะ ขอบคุณคุณพุทธิพลครับผมสามสิบดาวครับขอบคุณครับ